ลูกกลิ้งเก็บขนแมวนะคะ ตอนแรกเราซื้อมาก็แค่แกะปอกอันนี้ออกมันก็ไม่ยากอะไรเนาะ แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้ว่ามันต้องฉีกยังไงต่อถ้าเราใช้หน้าที่แกะแผ่นแรกไปแล้ว ให้แบบหามุมอ่ะ มันจะมีมุมเพื่อแบบฉีกอ่ะ ฉีกหน้าต่อไปอะค่ะ จะอยู่มุมมุมอย่างเงี้ย อันนี้เราเจอมุมละ เราฉีกไปหน่อยละ แล้วก็นี่ แล้วก็จะได้หน้าถัดไป มาใช้เก็บขนแมว เดี๋ยวจะลองฉีกให้ดู อ่ะ นี่ใช้แล้วนะ เนี่ย ตรงขาวๆอย่างเงี้ย เนี่ย สะกิดนิดนึง ปึ๊บ นะ ได้แล้ว บ๊ายบาย